เจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า ที่นี่จันทบุรีนะเจ้า พอดีที่พักของอันอะติดชายทะเลนะคะ เดี๋ยวอันจะพาทุกคนไปแอ่วชายทะเลนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นหาดจ้าวหลาวนะคะ โซนเนี้ยมันมีหลายหาดมากๆ นะคะ แต่บังเอิญอันพักตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นหาดจ้าวหลาวนะคะ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเช้านะ อันทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดินลงมา ฮ้อนขนาดไม่แพ้บนดอยเลยนะ แต่บนดอยเฮาข้อดีคือว่ากลางคืนนะจ๊ะ หลัง 5 ทุ่มไปแล้วมัน 25 องศานะจ๊ะ แต่กลางวันก็ประมาณ 40 องศาเหมือนกันนะจ๊ะ แต่บ้านเฮาเนี่ยแบบ ตอนนี้นะ 8 โมงเช้าเนี่ยมันยังเย็นๆ อยู่นะ เออ เฮาจะฮ้อนช่วงบ่ายนะ บนดอยนะเจ้า บ่เป๋นหยัง วันนี้ปาไปแอ่วบรรยากาศ ปามาเปลี่ยนบรรยากาศนะเจ้า ออกจากป่าจากเขามาเที่ยวทะเลเนาะ เบื่อเขาก็ต้องมาทะเลนะจ๊ะ ไป ไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศที่พักของอันนะคะ อ่ะ อันไปทะเลกันเลย โอ้ย คือจริงๆ คนเราเนี่ยก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่บ้างนะคะ ทำงานอย่างเดียวเขาเรียกแบบ มันตื้อเหมือนกันนะ มันตื้อมันตันด้วยความที่แบบอะไร <laughs> สมองมันไม่โปร่งนะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คอนทงคอนเทนต์หรือคิดงานโน่นนั่นนี่อ่ะ เออ มันจะคิดออกนะคะ เราอยู่กับที่อะไรที่มันแบบ มันทับถมมาเยอะๆๆๆ เลย มันแน่นค่ะ แล้วเราจะจัดการตารางเวลาเราไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็อันก็มาทำงานแล้วแหละ ถือโอกาสมารีแลกซ์ด้วยนะคะ ที่นี่ก็เงียบสงบดีนะคะ เพราะว่าจันทบุรีนี่คือจริงๆ มันก็เมืองท่องเที่ยวนะ ณ ที่ตรงที่อันอยู่อาจจะนักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะมาก อาจจะเป็นวันธรรมดาด้วยละมั้ง เออ เพราะเราก็มาทำงานเนาะ <laughs> ก็อาหารเช้าก็เยอะแยะมากมายนะคะ แต่อันเป็นคนไม่ชอบกินอาหารสไตล์ฝรั่งนะคะ ก็กินอาหารไทยๆ นี่แหละ เออ ก็ไม่ขนาดกินของบนดอยเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ โรงแรมที่พักก็จะจัดสวนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วจะมีรถไฟน้อยนะสำหรับให้เด็กๆ เล่น แล้วก็มีบ้านตะมุตะมินะคะ เดี๋ยวอันพาลงหน้าหาดไปเลยนะคะ มันร้อนมากๆ เลยค่ะ ตรงนี้คือหาดเจ้าหลาวนะคะ อยู่ที่จันทบุรีนะคะในโซนตรงนี้มันก็จะมีหลายหาดอยู่นะคะ แต่บังเอิญที่พักของอันนี้คืออยู่ในหาดเจ้าหลาวนะคะ อาหารทะเลสดๆเยอะแยะมากมายนะคะ จะเป็นตลาดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตลาดน้อยนะคะ อาหารทะเลแบบสดๆแล้วก็สั่งเขาทำได้นะคะ จะเป็นเมนูนึ่ง ต้มยำหรือว่า เมนูต่างๆก็สั่งได้นะคะแต่บรรยากาศสดชื่นนะคะ นักท่องเที่ยวอาจจะบางตานิดนึงอาจจะเป็นวันธรรมดานะคะ แต่ ตรงนี้โซนจันทบุรีมันก็คือเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ แต่แต่ละหาดเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่พักอะถือว่ารถเยอะมากหรือว่ายังไม่ตื่นกันก็ไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนนะคะ ด้านหลังอันก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่อันนี้อยู่ในช่วง8โมงเช้านะคะ ก็ถือว่าแดดยังไม่แรงมากนะคะถามว่าอากาศร้อนไหม ก็ร้อนนะคะ แต่มันก็มีลมทะเลนะมันก็เย็นๆนะคะ นักท่องเที่ยวบางตาถามว่าอันชอบแบบไหน อันชอบแบบนี้นะคะ <laughs> คือมารีแลกซ์ก็ไม่ต้องการไอ้คนเยอะมากมายนะคะ โอ้เขาเรียกอะไรนะ ถ้าจะมาชาร์จแบตเตอรี่ก็ต้องแบบอะไรนะ มานั่งโง่ๆอยู่ชายทะเลคนเดียวนะคะอันเป็นคนชอบแบบทำกิจกรรมคนเดียวนะคะ คือได้อยู่กับเพื่อนๆมันก็ happy อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าแบบอยากพักผ่อนอยาก relax อะไรอย่างเงี้ย อันชอบทำกิจกรรมคนเดียวก็คือมานั่งโง่ๆคนเดียวนะ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะใช้ความคิดสมองนะ ถ้ามากับเพื่อนๆหรือมาแบบครอบครัวมันก็จะ happy อีกแนวหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามาคนเดียวอย่างเงี้ย อันชอบแบบนี้ได้จะอยู่คนเดียวนะ <laughs> โลกนี้ต้องกว้างนะคะ คนข้างๆไม่มีนะคะเพื่อนใหม่หาเอาข้างหน้าเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวอันจะกลับดอยพรุ่งนี้นะคะ หลังจากที่แบบถ่ายทำรายการไป2 วันนะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> คือมันแบบมันทั้งเตรียมงานด้วยเนาะ แต่อันก็สลับนะ คืออันบังเอิญมีพี่สาวกับแม่มาช่วยก็ให้แม่เขากับพี่อยู่หน้ากล้องนะคะ อันก็อยู่เบื้องหลังไปนะคะ คืออันจะอยู่หน้ากล้องหมดเลยก็ไม่ไหวนะบอกได้คำเดียวนะอย่าทำอะไรคนเดียว ไม่ไหวจริงๆนะคะ ทั้งหน้ากล้องหลังกล้องเตรียมงานด้วยอ่ะยอมรับว่าเหนื่อยมากๆนะคะ ก็รายการน่าจะ on air เดือนหน้านะคะ มันเป็นรายการอาหารเนาะ คืออันอะเพจอันหรือว่าช่องต่างๆ ก็อันก็จะทำเกี่ยวกับอาหาร อาหารไทยบ้านนะคะ อาหารแบบไทยบ้านตามฤดูกาลนะคะ เมนูตามฤดูกาล อาหารป่า อาหารอะไรที่แบบฤดูกาลไหนก็จะประมาณนั้นเนาะ เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้ตัดต่อนะคะ ว่าเป็นคนตัดต่อคนเดียวเนาะ แอดมินหนีเที่ยว <laughs> เดี๋ยวก็จะถ่ายไอ้ลงคลิปเบื้องหลังการทำงานนะคะ แล้วก็จะ on air เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่านะ แต่น่าจะเป็นกลางเดือนหน้านะอันคิดว่านะคะ เพราะว่าถ่ายทำที่นี่นะคะ ดิ่งมาหาอันเองเลยนะคะ ว่าดิ่งมา 2 วันเนาะ ก็คือวันที่ 21 22 21 นี่ถ่ายทำกันช่วงเย็นนะคะ 22 นี่รู้สึกว่าเต็มวันเลยค่ะ เพลียล้ามากๆเลยค่ะ ปิดกองประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ 2 ทุ่มมันก็นอนเลยค่ะ แล้วตี 5 ตื่นมาบินต่อ <laughs> บินลงสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็มาโผล่ที่นี่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปโผล่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ <laughs> เบื่อเขาก็มาทะเลนะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เบื่อเขานะคะ เบื่อเขา เบื่อเขา <laughs> ไม่ใช่เขาเบื่อนะ เบื่อเขานะ เบื่อเขาก็มาชายทะเลนะคะ สดชื่นนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศทะเล อันนี้ทะเลจันทบุรีนะคะ หาดจ้าวหลาวนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย